ประมาณนี้แหละครับสามถึงสี่ไร่นะครับ
สี่ไร่สามถึงสี่ไร่ เบ็ดเสร็จเลยทั้งสระตรงกลางน้ำเนาะ
ครับ ตัวนี้มันอยู่ประมาณ
สระตรงกลาง สวัสดีครับ วันนี้ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์นะครับ วันนี้เราจะพาไปพบกับวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นที่รักการเกษตรแล้วก็ผันตัวมาทำเกษตรนะครับ แต่เขาก็ทำธุรกิจและแต่แต่ก็แบ่งเวลามาทำเกษตรนะครับ วันละชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแนวคิดกันนะครับ ว่าแนวคิดของเขาจะเป็นแบบไหนนะครับ แนวคิดของเฒ่าแก่ หรือว่าจะเป็นแนวคิดของเกษตรกรนะครับ แต่ที่สำคัญคือเขามาขุดโคกหนองนานะครับ ขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ หัวหน้านะครับ อยากให้หัวหน้าพาเบิ่งแหน่ครับว่าเฮ็ดแนวใดแหน่
โอ้ยมันก็
โคกหนองนาตัวนี้
บ่มีหยังหลายนะครับ
อ้าวพาเบิ่งก่อน
แต่ก่อน <coughs> แต่ก่อนมันก็เป็นที่นาครับที่ที่ป่าที่สวน
อันนี้จักไร่นี่ครับ
แต่ก่อนพูน ตัวนี้มันก็ประมาณเกือบที่สองไร่กว่านะครับ
สองไร่เนาะ
แยกออกจากนา แต่ก่อนมันเป็นนาเนาะ
โอ้แต่ก่อนมันเป็นแบบนั้น
แม่นครับแต่ว่าข้างบนนี่มันมันเป็นโนนพอมันเป็นโนนแล้วมันเฮ็ดนามันบ่งามนะครับ
โอ้ โอ้ อ๋อ
<coughs> มันบ่ได้ผลผลิต
บัดนี้ก็เลย
ก็ แม่นก็เลยขุดขุดให้มันเป็นร่องเป็นร่องน้ำเพื่อสิมาเฮ็ดสวน
ขุดนะ โอ้อันนี้เป็นร่องร่อง เขาเอิ้นคลองใส่ไก่แม่นบ่นี่
อ่าอ่าที่ว่าคลองไส้ไก่ก็ว่าได้ที่เป็นร่องน้ำที่เรา
โอ้ ครับ พาย่างไปเบิ่งเนี่ยครับจักหน้อย
ใช้การ <coughs> อันนี้ก็เฮ็ดได้หากก็ได้ประมาณสามสี่เดือนนะครับผม
โอ้ย
อันนี้ก็เป็น
สามสี่เดือน
พวกต้นจานนะครับที่มันปลิวมาจากต้น
อ๋ อ แสดงว่า
ที่มันมีต้นพันธุ์อยู่
ปลูกคักแล้วนี่เนาะครับนี่ เห็นไหมครับต้นกล้วยใหญ่แล้วครับ
แม่น
ขนาดสามสี่เดือนนี่นี่ครับ
แม่นครับ
โอ้แสดงว่าดินดีเนาะครับ
แม่น
ครับย่างไปเบิ่งจักหน้อยนะครับ
กะ
โอ้คักอยู่คักอยู่ แล้วตรงกลางนี่เป็นยังครับ นี่ทางกลางนี่
ตกกลางมันผมลงไอ้อันนั้นไว้ไผ่เลี้ยงน้องครับ
อ๋อไผ่เลี้ยงน้อง
พอดีไอ้ มันมีอันน้องเพิ่นปลูกไผ่ก็เลยขอพันธุ์เพิ่นมา
ตอนนี้มันอยากมืดเนี่ยจักหน้อยเด้อครับ
ไผ่เลี้ยง
มันมันก็เลยเฮ็ดให้
มัน
เฮา
บ่ได้เต็มที่นะครับเฮ็ดเฮ็ดเวียกก็บ่ได้เต็มที่เฮ็ดมื้อละชั่วโมงครับ
โอ้
พอดีก็มีเปิดร้านค้าร้านขายอยู่
โอ้
แต่ว่ามานี่ก็ช่วง
ร้านยังครับร้านยังครับ
ขายพวกเสื้อผงเสื้อผ้ากระโปรงกระเป๋านะครับของใช้นะครับ
อ๋อ แบบขายออนไลน์ก็ได้
แม่นครับผม
รับส่ง
อ่าส่งอยู่ครับ
ส่งเนาะ เป็นร้าน
ก็ได้ส่งอยู่ครับ
เป็นร้านอย่างครับ เป็นร้านเสื้อผ้าเนาะ
ร้านขายเสื้อผ้าครับเสื้อผ้า
เสื้อผ้าแฟชั่น
แฟชั่นนักลงนักเรียนได้หมดครับผม้
โอ โอ้งามอีหลีนะครับ
ก็
เบิ่งนะครับ นะครับนี่
บ่ปานใดครับพวกนี้มันอันมั้นบ่ค่อยมีเวลาครับ
โอ ขนาดบ่มีเวลาได้นี่ครับ เบิ่งแหน่พุ่นนะ
ได้มื้อละ ชั่วโมงกว่า ตอนเช้านะครับ
คักแล้วครับนี่ ผมก็อยากได้แบบนี้แล้วนี่
ลงผ้าลงหยัง สามสี่เดือน
โอ้แสดงว่าเฮ็ดเฮ็ดถนนอ้อมเลยบ่นี่ครับ
กะแม่นครับ เพราะว่ามันสิสะดวกในการเวลาเราขับรถขับเรือมา
อ๋อ
รดน้ำนะ ระบบน้ำผมก็ยังบ่ครบดอก เพราะว่า
โอ้
ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่ามัน
โอ้ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เอาค่อยเป็นค่อยไป
โอ้ต้นหยังนอนี่
ตัวนี้เป็นต้นจานนะครับผม
โอ้ต้นจาน
ต้นจานซึ่งมันมันเป็นพันธุ์ที่ว่ามันหล่นมาจากต้นมัน ผมบ่ได้มาปลูกเองดอกในข่าวว่าเขาว่าว่าเขาถ้าปลูกได้ประมาณสามสี่ปีแล้ว
อ๋อ
เขาสิมาล้อมไปขาย
<laughs>
<laughs> ว่ามัน
ขายเบิดเนาะ
แม่นครับ
บ่แม่นแต่เสื้อผ้า
<laughs> เฮ็ดไปซั่นแหละครับผม
โอ้คักอีหลีนะครับเบิ่งตรงกลางนี่จะเป็นเกาะของไออันนั้นเนาะครับ
ไผ่เลี้ยงครับ
ไผ่เลี้ยง มีการห่มฟางห่มหยังนำเด้อครับ
เลี้ยงตัดยงตัดหญ้า แม่น
โอ้เพิ่นเฮ็ดตามศาสตร์พระราชาเลยเด้อครับ ผมเห็นแนวกินแล้ว ผมเห็นแนวกินแล้ว
มักสีดาก็พอได้กินครับมักฝรั่งบ้านเฮาเนาะ
อ่า น่ะ
แต่ก็ยังบ่ได้มีเวลามาห่อกันอันนั้นอยู่
อินทรีย์แม่นบ่ครับนี่บ่มีอันบ่มีสารเคมีเนาะ
แม่นครับ อินทรีย์ล้วนๆแหละครับผม
โอ้
พอดีข้างบนมันเลี้ยงไอ้งัวไว้
อ๋อเพิ่นเลี้ยงงัวนำเด้อครับ
ได้จากไอ้ขี้งัวแหละก็มาใส่เล็กๆน้อยๆพอมีเวลาว่างก็มาเฮ็ดนำไร่นำสวนเนี่ย
โอ้ก็คักอยู่เด้อครับนี่บ่ว่าอันนั้นเด้อเพราะว่าคนรุ่นใหม่หายากนะครับซุมื้อนี้เพราะว่าคนรุ่นใหม่มันมีแต่อยากเฮ็ดงานในห้องแอร์เพิ่นว่าหายากเด้อครับ คนอยากมาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนอีหลีนี่
ช่วงนี้ยักแห้งครับ เพราะว่าระบบน้ำยังบ่ได้ปานใด
อ๋อ
เพราะมันแห้งต้องได้เจาะน้ำใหม่ ปลูกตะคงตะไคร้มันก็อยากแห้ง
อ๋อ
ว่าสิเริ่มต้นใหม่อยู่เพราะสิมันเช็ดระบบน้ำจะเจืออยู่
อ๋อส่ำนี้ก็คักแล้วนี่ครับ
ยังวางแผนยังบ่คักปานใด
ต้องวางแผนรัดกุมกว่านี้
แม่นครับ
ประมาณจักไร่ก็ครับนี่สี่บ่
บ่บ่ถึงครับ ถ้าถ้ารวมเฉพาะสวน
อ่านได้แนวกินอีกเลยเด้อนี่
<laughs>
ต้องไปถามบ้านสวนเพิ่มสุขเด้อ
อันนี้ก็ได้อยู่ครับใช่ปะ
สูตรสูตรเพิ่น
มัน
สูตรเพิ่นมักหุ่งดกนี่
บ่อันนี้มันหัก
บ้านสวนเพิ่มสุข
ถึกแดดครับ
อ่า
กินกะหวานได้กันครับ
อ่า
เป็นของฮอลแลนด์
บ้านสวนเพิ่มสุขนี่บ่มีใบเลยเพิ่นตัดถิ่มเบิดใบ
แม่นบ่ครับ
เหลือแต่หมาก โอ้คักเด้อครับ ท่านผู้ชม โอ้อยากถามบาดนี้ ในเรื่องงบประมาณครับ
มาจากไหนครับ
งบประมาณในการขุดลอกเนี่ยครับขุดขุดคลองใส่ไก่แล้วก็ตรงกลางนี่ ผมพี่น้องไอ้กดคอมเมนต์ให้หลายๆเด้อครับ กดไลค์ให้หลายๆ เพราะว่ามันจะได้หาเงินซื้อโดรนมาเบิ่งภาพมุมสูงนะครับ
ตัวนี้ผมตกลงกับผู้รับเหมาไว้ว่า ในการขุดคลองนี่ ที่แรกเพิ่นอยากได้ถมทางครับ
อ๋อ
เป็นคิดค่าถมทาง
เที่ยแรกว่าสิถมทางซื่อๆ
เออสิสิถมทางก็ซื่อพอดีเพิ่นบ่มีดิน
โอ
เพิ่น้บ่มีดินถม เพิ่นก็เลย ผมก็เลยว่า โอ้เฮ็ดจั่งใดน้อก็เลยให้เพิ่นขุดคลองขึ้นมาถมทางก็เลยคิดเป็นดินครับ
โอ
ก็คิดเพิ่นคิดเป็นเที่ยวเที่ยวละแปดสิบบาทนะครับผมเป็นคิดเป็นเที่ยวเที่ยวละแปดสิบบาทคือ
้ อืม
คือตัวใดมันไกลคือตักไปมาถมมาก็คิดเป็นรถรถละแปดสิบบาทมาถมนะครับ
อ๋อ
มันก็เลยได้เป็นคลอง
เบ็ดเสร็จบัด ประ
เบ็ดเสร็จ
ประมาณจักไร่นะสี่
ประมาณนี้แหละครับสามถึงสี่ไร่นะครับ
สี่ไร่สามถึงสี่ไร่เบ็ดเสร็จเลยทั้งสระตรงกลางน้ำเนาะ
ครับ ตัวนี้มันอยู่ประมาณสามหมื่นกว่าบาทครับผม
สระตรงกลาง สามหมื่นนะครับ
แต่ว่า
มันมันเป็นการเหมามันเป็นการเหมานำบ่หรือว่า
แม่นเหมากับตกลงนำกันว่า
อ๋องานตกลงเนาะครับ
เราเฮ็ดส่วนนี้ แนวใดเฮ็ดส่วนนี้แนวใดไปตก พอดีเฮาสิเอาถ้าปกติมันก็บ่ได้ถ้าเราถ้าเราเอาดินทางอื่นมาเนาะ
โอ
อันนี้เราเอาเอาดินเราขึ้นมาแต่ว่าแล้วแต่การตกลงเขาเขาจะได้ดินมาถมทาง
้ โอ
เราว่าจะได้คลองมันก็เลยแมตช์กันพอดีนะ
้ อ๋อ ก็เลยราคาประมาณสามหมื่นเนาะ
แม่นครับ
สามหมื่นต้นๆเนาะครับสามหมื่นต้นๆ
สามหมื่นกว่าบาท ซื้อต้นมงต้นไม้มา
โอ้พอเห็ดเด้อครับเด้อเพราะว่า
อ่า
ของใส่ไก่กะมีน้ำหล่อเลี้ยงตลอดนะครับมีมีป่านะครับมีป่า
มีปลาทางทางทางข้างล่างจะเลี้ยงปลานะครับเลี้ยงไว้ก็บ่หลายปลูกต้น
โอ้ โอ้ย่างโอมหนึ่งแล้วครับอันนี้คือ
อ่า อันนี้ว่าสิลงหญ้าไว้ครับพอดีเลี้ยงงัวไว้ข้างบน
สวน อ๋อ โอ้งัวจักตัวนี่ครับ
งัวกะที่แรกก็ได้มาก็บ่หลายครับสี่ห้าตัว
โอ้
เป็นงัวมูลงัวมังพอดีมันได้ลูกออกลูกออกผลมาก็เดี๋ยวนี้ก็อยู่ประมาณ